หลุดจองมาแล้วอีกหนึ่งคันเลยคันนี้ห้ามพลาดโฉม All New แบบนี้นะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้นะคะ ในส่วนของภายในนะคะ คุณลูกค้าโครงสร้างทุกอย่างของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารก็คือมีพื้นที่กว้างขวางมาพร้อมกับแอร์หลังให้ด้วยชุดแต่งรอบคันไมล์หลักหมื่นนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ดูรายละเอียดให้จบคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พาลูกค้ามาดูรถเข้ามาใหม่ที่เพิ่งหลุดจองกันมาเลยทีเดียวนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ สีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวท็อปไมล์หลักหมื่นอีกด้วยนะคะ ใครมองหา Toyota Altis คันนี้กันบ้างคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวโฉม All New มาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลยนะคะ 0827043253 นะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Toyota Altis นะคะ 1.8 GR Sport ปี 2019 นะคะ ไมล์หลักหมื่นนะคะ ตั้งขายที่ราคา 549,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ ออกรถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้ชุดแต่งเดิมแท้จากโรงงานคุ้มแน่นอนนะคะ ใครที่มองหารถสปอร์ตแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเทาตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Toyota ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 2751 ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light LED ให้อีกด้วยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าได้ชุดแต่งรอบคันมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองด้านทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นตัวโฉม All New มาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะเขาจะได้เป็นล้อแม็กมาให้นะคะ ยางปี 2023 นะคะ แม็กขอบ 17 ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ มาพร้อมกับยางมิชลินให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ แล้วก็เขาได้สเกิร์ตด้านข้างมาให้พร้อมเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้าง ภายในตัวนี้นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลยนะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาพร้อมกับตัวสัญญาณกันขโมยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมเลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น CD จอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้อีกด้วยนะคะ ตัวน็อต สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ โครงสร้างคมสันของตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในมีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ ลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 75,000นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ จอทัชสกรีนมาให้นะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็มีเกียร์ออโต้มาให้ นะคะ เป็นเกียร์ออโต้มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ คุณลูกค้าเบรกมือนะคะ จะได้เป็นแบบไฟฟ้ามาให้ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลยนะคะ มาพร้อมกับแอร์ออโต้มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ออปชันของเขาจัดเต็มแน่นอนเชื่อมต่อบลูทูธได้ทำทุกอย่างได้เลยนะคะ เป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัว GR นะคะ เป็นตัว GR Sport คันนี้ น้องป้ายแดงเขาว่ากันได้เลยนะคะ บอกเลยว่าได้เป็นน้องป้ายแดงไปใช้งาน ใช้กันยาวๆเลย เลขไมล์น้อยมากนะคะ คุณลูกค้าเจ้าของคนเดิมดูแลรถอย่างดีบอกเลยว่าคันนี้นะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังนะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีดำนะคะ มีที่พิงแขน มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ คุณลูกค้าพื้นที่คือกว้างขวางแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับ พรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คุณลูกค้ากระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีมาให้นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ คุณลูกค้ารถคันนี้ที่เพิ่งหลุดจองมา ห้ามพลาดเลยนะคะ ดูสวยสปอร์ตดูเท่มากนะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มมากนะคะ ไมล์หลักหมื่นผ่อน 9,000 ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบถือว่าคุ้มมากนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ ไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ด้วย นะคะกระจกแท้เดิมจากโรงงานไม่เคยเปลี่ยนกระจกเดิมๆของเขาเลยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวล็อกเหล็กรอยเม็ดอาร์ตต่างๆของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของยางด้านหลังได้เป็นยางมิชลินเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ายางปี 2023 นะคะแม็กตัวนี้นะคะแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะแม็กขอบ 17 มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุก ระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านหลังอีก 2 จุด ไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็สปอยเลอร์นะคะ เล็กๆสีดำคาดมาให้ด้วย ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันมาให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันนะคะ จะมีปุ่มให้กดนะปุ่มนี้เลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ พื้นที่คือกว้างขวางนะคะ กว้างขวางไม่มีริ้วรอยนะคะ เก็บงานหมดแล้วนะคะ ซีลต่างๆของเขาก็เดิมๆกันเลยได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ นะคะ คุณลูกค้า ริ้วรอยต่างๆไม่มีนะสำหรับคันนี้พร้อมใช้งานกันเลย ใครที่สนใจคือห้ามพลาดเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง ยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี 2022 นะคะ แม็กขอบ 17 แม็กแท้เดิมได้เป็นแม็กลมดำสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลย นะคะ ติดฟิล์มรอบคันนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้คือกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าคู่มือต่างๆนะคะ มีให้กับคุณลูกค้าครบๆกันเลยนะคะ คู่มือของเขามีให้กับคุณลูกค้าครบนะคะ ของศูนย์ป้ายแดงนะคะ คุณลูกค้าถุงพลาสติกใหม่ๆยังอยู่นะนี่ นะคะ คู่มือของเขามีให้ครบเลยนะคะ แผ่นเพจนะคะ เช็คจากตัวเครื่องเลขตัวถังได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างของเขาทุกอย่างก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจหรือกำลังมองหารถสไตล์สปอร์ตหรือรถสไตล์ผู้บริหารอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะ เป็น Toyota Altis 1.8 GR Sport นะคะ ปี 2000 คันนี้ปี 2019 นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 75,000 เท่านั้นเองนะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ราคา 549,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 3 2.39 นะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นี่ ใช้กันยาวๆเพิ่งเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เลยนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้ นะคะรอยเม็ดอาร์ตซีลต่างๆ จุดแต้มสีต่างๆนะคะคันนี้เป็นเครื่อง1,800ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ สติกเกอร์มอกแผ่นกันร้อนนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มีวารันตีหลังการขายให้อีก 30 วันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟ แบตเตอรี่ของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหา Altis โฉม All New นะคะ ปีใหม่เลขไมล์น้อยๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Altis นะคะ 1.8 GR นะคะ ตัว 1.8 GR Sport นะคะ ปี 2019 นะคะ คันนี้ตั้งขายที่ราคา 549,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มกันไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษออกไปเลย 2.39 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาหาพิงได้เลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเอง พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจออกได้นะคะ คุณลูกค้าขอแค่ลงตรวจสอบแค่นั้นเองนะคะ มีเครดิตเกินปีใช้บัตรเครดิตมานาน ขอบัตรประชาชนใบเดียวพอนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ